สำหรับใครที่มีปัญหาในการขึ้นฟาดตะกร้อหรือว่าพื้นฐานในการขึ้นฟาดตะกร้อยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไขปมไขปัญหาแก้ปัญหาให้กับน้องๆที่กำลังฝึกขึ้นฟาดตะกร้อและกำลังคาใจอยู่ว่าตกลง เราฝึกข้ามขาเราใช้หลังเท้าหรือว่าข้างเท้าเตะกันแน่ คลิปนี้ผมจะมาให้คำตอบน้องๆที่กำลังฝึกขึ้นฟาดตะกร้อมือใหม่ทุกคนและไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา ไขปัญหานะครับที่น้องๆเนี่ยเกิดข้อสงสัยนะครับว่าขึ้นฟาดตะกร้อเนี่ย ถ้าเราฝึก ข้ามขานะครับคือมันเป็นพื้นฐานแรกๆเลยนะของการฝึกขึ้นฟาดตะกร้อนั่นก็คือการ ฝึกข้ามขานะครับแล้วการฝึกข้ามขาเนี่ย เรา จะใช้หลังเท้าหรือว่าข้างเท้าฝึก ตกลงมันยังไงกันแน่นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมเอาคลิปนี้มาให้น้องๆได้ดูได้เปรียบเทียบกันว่าตกลงเนี่ย ฝึกข้ามขาเนี่ย น้องๆจะเอาข้างเท้าหรือว่าหลังเท้ากันแน่ในการฝึกนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับผม โอเคครับทุกคนครับน้องๆทุกคนได้เห็นคลิปนี้แล้วครับน้องๆอ่ะสังเกตไหมครับว่า ดังในคลิปเนี่ย ใช้ข้างเท้านะครับหรือว่าหลังเท้านะครับผมโอเค ผมจะตอบนะครับตรงนี้เลยนะครับแก้ปัญหาให้ตรงนี้เลยว่าการ step แรกๆเนี่ยของการขึ้นฟาดตะกร้อนะครับผม การฝึกข้ามขานะครับการฝึกข้ามขาเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าข้ามขานั่นก็คือการฝึกบิดสะโพกนะครับผมส่วนมากคนที่ฝึกบิดสะโพกนะครับฝึกข้ามขาเนี่ย ข้างเท้า จะใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ในการหมุนนะครับ ในการหมุนยังไม่ฝึกเตะนะครับถ้าเราฝึกเตะเนี่ย เราจะ ใช้หลังเท้า ในการ ฝึกนะครับผม นะงงไหมครับน้องๆครับ งงไหมถ้าเราฝึกเตะนะครับเราจะใช้หลังเท้านะครับผมจะเป็นเตะระดับต่ำๆนะครับโดยพื้นฐานนะครับแต่ถ้าฝึกข้ามขาโดยการฝึกบิดสะโพกไปด้วย เราจะใช้ ข้างเท้านะครับเราใช้ข้างเท้านะครับผม จะมองเห็นภาพไหมน้องๆผมก็พูดไปก็งงไปเหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นผมจะไปตั้งกล้องทำให้ดูเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปในรถแค่ แก้ปัญหาเฉยๆนะครับเอาผมจะแบบเอาผมหาพื้นที่ก่อน เอาต่ำๆก่อนนะ โอเคผมได้พื้นที่แล้วครับน้องๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยว ว่าผมจะ ฝึกยังไงผมจะสอนยังไงนะครับผมโอเคโอตอนแรกก็จะว่าจะทำคลิปแบบแค่มาพูด นะครับผมกลัวน้องๆเนี่ยไม่เห็นภาพนะครับผมไม่เห็นภาพผมก็เลยแบบโอเคไป งั้นเราไปทำคลิปกันเลยดีกว่าน้องๆไปเลย โอ้ ยังไงก็ได้ทำคลิปอยู่ดีนะครับเพื่อน้องๆนะครับผม
โอเคครับทุกคนก็ เอาจัดตรงนี้แหละ หาตรงนี้แหละทุกคนมาเดี๋ยวจะพามาดู พื้นที่เอาตรงนี้แหละครับทุกคน มา รถใครวะสวยจังเลย ทุกคนมา เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละนี่ เอาแบบต่ำๆไปก่อนนะทุกคน นี่ เอานี่แหละเดี๋ยวมาดูกันว่า คือผมจะทำให้ดู3แบบนะทุกคนเอาตรงนี้แหละผมจะทำให้ดู3แบบคือ ข้ามขา3แบบนะครับ แล้วแต่จะเลือกเอาแบบไหนก็ได้นะครับ ตามความถนัด
โอเคทุกคน ก็ อุ้ยมันมืดเกิน เอาตรงนี้แหละ นี่ มา นี่ เดี๋ยวแบบที่หนึ่งนะผมจะ ฝึกข้ามขาโดยการใช้ข้างเท้านั่นก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยคือ มันง่ายมากในการฝึกขึ้นฟาดตะกร้อนะครับผมแนะนำให้เอาแบบฝึกบิดสะโพกไว้ก่อนนะครับผม จะใช้ข้างเท้าเหวี่ยงนะครับผม จะใช้ข้างเท้าเหวี่ยงนะครับมาดูครับอันที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวต่อไปอันที่สองนะครับ จะใช้ หลังเท้านะครับที่น้องๆแบบยังงงอยู่ว่า ฝึกข้ามขาเนี่ยจะใช้หลังเท้าหรือ ข้างเท้าดีนะครับเมื่อกี้ข้างเท้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นหลังเท้านะครับหลังเท้าเนี่ยมันจะขัดกับสะโพกหน่อยนะครับถ้าคนที่ฝึกบิดสะโพกไม่ได้เนี่ยมันจะขัดหน่อยนะครับแล้วมันจะต่อยอดได้มาก ได้ยากกว่า นะครับ ท่าที่หนึ่งที่ผมทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับหลังเท้านะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันจะขัดกับสะโพกหน่อยนะครับผม อันนี้หลังเท้านะครับ เดี๋ยววันที่3นะครับ ใช้ฝ่าเท้าก็คือท่าเนี้ยผมเห็นคนทำเยอะมากนะครับ พอไปต่อยอด ในระดับ ขึ้นไปนะครับ มันจะยากนะครับผม ขามันจะเหยียดยากมากนะครับผม เดี๋ยวไปดูอันที่3นะครับ ฝ่าเท้า เห็นไหมครับน้องๆมันจะยากมากนะครับ อันที่2ที่3นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ไปฝึกบิดสะโพกนะครับ โดยใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ บิดให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าฝึกบิดได้นะครับ แล้วก็มาฝึกเตะด้วยหลังเท้า ในระดับต่ำๆมันจะเป็นเร็วนะครับ ลองไปฝึกกันนะครับน้องๆครับ ถ้าเราเป็นแล้วนะครับ แล้วก็ฝึกเหยียดแล้วก็เตะ เห็นไหมครับผมง่ายมากนะครับ เตะแล้วกดเตะแล้วกดนะครับยังไงก็ได้นะครับผม ท่าที่1นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ เอาเป็นว่า ผมแนะนำให้ทำท่าที่1นะครับ น้องๆได้ดูแล้วเป็นไงบ้างนะครับ น้องๆก็อย่าลืมนะครับ เอาไปฝึกกันนะครับผมเอาเป็นว่า ท่าที่1นะครับ ผมแนะนำในท่าที่1นะครับผมลองไปฝึกดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ฝึกบิดสะโพกก่อนนะครับ พอเตะระดับต่อไปมันจะง่ายขึ้นนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ